สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูทุกทุกท่านด้วยนะคะ มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะ กับฟ้าขายรถมือสองนะคะพี่คะวันนี้นะคะฟ้าจะมารีวิวน้องคันนี้เลยนะ สภาพหลังการปรับสภาพมาแล้วหลังการ ทำความสะอาดหลังสปามาแล้วนะจ๊ะพี่พี่จ๋ากับน้องคันนี้เลย Toyota Yaris New หนึ่งจุดสอง Smart ตัว Smart คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ปีใหม่เลยค่ะพี่ขาปียังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ น้องคันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ การใช้งานจะอยู่ที่ สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะพี่พี่ขาไมล์น้อยมากนะคะพี่พี่ขาไมล์น้อยมากเลยนะ น้องคันนี้นะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เจ้าของมือเดียวด้วยนะ ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี เก้าสิบสอง แรงม้าเลยนะจ๊ะพี่พี่จ๋าน้องคันนี้นะคะราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะพี่ขานะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรายละเอียดน้องคันนี้ก็เลยนะ นี่เลยนะคะสีขาวพี่จะได้เป็นสีขาวรอบคันสีเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ รถไม่มีการกลับสีไม่มีจมน้ำไฟไหม้นะคะ รถนะคะไม่ไม่มีประสบหนักมาก่อนนะคะพี่ขานะคะ ไม่มีประสบอุบัติเหตุหนักหรือพลิกคว่ำมานะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรายละเอียดน้องคันนี้ก็เลยนะ นี่นะคะ ไฟหน้านะคะ เดิมโรงงานนะคะ พี่ขาไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ สังเกตได้เลยนะคะ นี่สภาพยังอยู่แบบป้ายแดงเลยค่ะพี่ขานะคะอ่ะแล้วก็กระจังหน้าสวยๆนะจ๊ะป้ายแบรนด์โลโก้เดิมโรงงานนะน้องคันนี้นะคะพี่พี่ขานะคะ สวยมากเลยนะคะ ดูแบบเท่ๆเลยนะน้องคันนี้นะคะพี่ขานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตรงนี้กันเลยนะคะแม็ก เดิมโรงงานเลยค่ะพี่นะคะ มากับตัวโรงงานเลยจ้ะนะคะ สภาพป้ายแดงยังไงก็คือตัวอย่างนั้นนะคะ ยังอยู่เดิมเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ น้องคันนี้นะคะยางพี่จะได้ของปียี่สิบสามนะคะ มากับตัวรถเลยนะคะ มากับป้ายแดงเลยค่ะพี่ขานะคะ ยางปียี่สิบสามสัปดาห์ที่ยี่สิบหกนะจ๊ะซื้อไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะพี่ขาซื้อไปใช้งานได้อีกยาวๆเนี่ยนะจ๊ะอ่ะมาดูในส่วนของรอบคันค่ะพี่ขารอบคันนะคะ ไม่มีบุบไม่มีช้ำนะคะนี่เลยนะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนรอยลักยิ้มไม่มีเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ กระจกเลี้ยวข้างนะคะ จะมาในรูปแบบของปรับไฟฟ้าเช่นกันเลยนะ น้องคันนี้นะคะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ สภาพยังอยู่เดิมโรงงานเลยจ้ะน้องคันนี้นะอ่ะกระจกรอบคันนะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยกระจกแท้เดิมของโรงงานเช่นกันเลยนะ สังเกตได้เลยนะคะ นี่จะมีป้ายแบรนด์โลโก้นะคะโตโยต้านะคะ ยังอยู่เดิมของโรงงานนะคะพี่พี่ขานะ แล้วก็มีคิ้วกันศาสตร์มาให้ด้วยนะคะ เดิมๆเลยจ้ะพี่จ๋ามาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ประตูนะ แนบชิดสนิทแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยๆเลยนะคะ ไม่มีบุบไม่มีช้ำนะคะเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตเปิดมาดูด้านในกันก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ ภายในนะพี่จะได้เป็นสีดำนะคะ นี่นะคะ ฝั่งประตูนะ จะได้แบบว่าพลาสติกอย่างดีเลยนะ นี่เลยเคาะให้ดูกันเลยนะคะพี่พี่คะ จะเป็นแบบหนังนิ่มๆนะ ตรงนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ สวยๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมโรงงานนะคะ จุดแต้มจุดมาร์คสีเดิมโรงงานยังอยู่นะจ๊ะน้องคันนี้นะคะฝั่งนี้นะคะน็อตเดิมไม่ขยับนะคะ เดิมๆของโรงงานแบบนี้นะคะ ภายในพี่จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเดิมโรงงานเช่นกันเลยนะคะ น้องคันนี้นะคะนี่เลยนะคะ โครงสร้างเดิมของโรงงานนะคะโอ้โหลวดลายนะคะ การออกแบบน้องคันนี้คือสวยงามมากเลยค่ะพี่ขานี่นะคะ สังเกตได้เลยนะคะ นี่ดูได้เลยนะพี่ขาสวยมากนะคะ น้องคันนี้นะ เบาะเขามาดีไซน์การออกแบบของของเขานะคะ สุดยอดเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะอ่ะมาดูในส่วนของพวงมาลัยก่อนเลยนะคะ พวงมาลัยสามก้านสวยๆ multifunction ให้เลยนะคะพี่พี่ขาหุ้มด้วยหนังนะจ๊ะมานี่เดิมๆของโรงงานเลยค่ะพี่นะคะ มากับป้ายแดงเลยนะคะ น้องคันนี้นะคะ ปุ่มนะคะปุ่มปุ่มจะมาในรูปแบบของปุ่มสตาร์ทนะคะหรือ Engine Start นั่นเองนะคะจะมาในรูปแบบของปุ่มอัตโนมัตินั่นเองนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตนั่งนะคะ ขออนุญาตนั่งนิดนึงนะคะ อ่านี่เลยมีหน้าจอสัมผัสด้วยนะคะ พี่ขาเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตนะคะสตาร์ทรถให้ดูนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะจ๊ะสตาร์ทรถให้ดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ ให้ดูเลขไมล์นะคะ การใช้งานน้องคันนี้ก็เลยนะคะ พี่พี่ขา นี่สวยแบบนี้เลยค่ะพี่ขานะคะ คือแบบสะดวกสบายมากเลยนะคะ ขนาดของเขานะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะ ขนาดประมาณ เจ็ด นิ้วนะ ถือว่าใหญ่เลยค่ะพี่ขานะคะ เชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้หมดเลยค่ะพี่ขาแอร์เย็นฉ่ำมากนะคะ แอร์เย็นฉ่ำมากเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะ เกียร์ออโต้นะจ๊ะนี่นะคะอ่าเลขไมล์นะคะ การใช้งานน้องคันนี้จะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรนะคะ ถือว่าการใช้งานน้อยนะคะ น้องคันนี้นะพี่ขานะคะ ซื้อไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะจ๊ะอ่ะมาดูในส่วนของคอนโซลหน้ากันเลยนะคะพี่พี่ขานะคอนโซลหน้านะคะ เช่นเดียวกันนะคะ สะอาดเรียบเงาแบบนี้เลยนะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนเลยค่ะพี่ขานะคะ แบบนี้เลยนะ ไม่มีรอยริ้วรอยใดๆนะคะ ไม่มีเลยจ้ะพี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะมาดูในส่วนตรงนี้นะคะ เอกสารเล่มสำเนานะคะ มีพร้อมเลยค่ะพี่นะคะ ทุกอย่างนะคะมีพร้อมนะคะ พี่พี่ขานะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ที่เรานะคะ เปิดมานานกว่า ยี่สิบสี่ ปีนะคะ พี่วางใจได้เลยนะคะ เอกสารเล่มทะเบียนนะคะ ไม่ชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะ ไม่ไม่ขาดชำรุดสูญหายแน่นอนค่ะพี่ขานะคะ เราเปิดมานานกว่า ยี่สิบสี่ ปีนะคะ ปลูกเป็นที่ดินของตัวเองด้วยค่ะพี่นะคะอ่ะมาดูในส่วนของตรงนี้กันเลยนะ นี่สะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะ ไม่มีรอยใด ๆ เลยค่ะพี่นะคะ รอยยันก็คือไม่มีนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังผู้โดยสารนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ พี่จะได้เป็นอ่าเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเดิมโรงงานนะคะ น้องคันนี้นะ นี่เลยนะคะ เบาะตึงหนังตึงนะคะ จะได้เป็นสีดำเงาเงาแบบนี้เลยนะ สีดำแบบว่าด้านๆนะ สวยๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะ ยังดูใหม่มากเลยนะ น้องคันนี้นะคะ พี่พี่ขานะคะ ไฟนะคะก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ น้องคันนี้ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิด นี่นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ น้องคันนี้ ประมาณนี้เลยค่ะพี่ขาโอ้โห สวยมากนะคะ คือไม่อยากลุกไม่อยากลุกไปไหนเลยค่ะพี่ขา คือแบบสมรรถนะการใช้งานคือแบบสุดยอดเลยนะคะ สมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ คือเทียบมือหนึ่งได้เลยนะพี่พี่ขารถใหม่อยู่เลยค่ะพี่ปียี่สิบสามนะคะเลขไมล์สามหมื่นกิโลเมตรนะพี่ขาซื้อไปใช้งานนะคะโอ้เทียบมือหนึ่งได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ นี่นะจ๊ะ ช่องใส่ของได้ใส่กุญแจซื้อใส่อะไรก็ได้นะคะพี่ขาเล็กๆน้อยๆนะคะกระจุกกระจิกนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะพี่ขานี่เลยนะคะ ยังดูแบบใหม่ๆอยู่เลยนะคะน้ำมันแห้งสนิทไม่มีรั่วซึมไม่มีไหลเยิ้มนะคะแล้วก็เม็ดองเม็ดอาร์คนะคะยังอยู่แบบครบๆเลยนะยังอยู่แบบครบๆเลยนะคะพี่พี่ขานะคะนี่นะคะตัวเครื่องเดิมๆเลยนะคะพี่พี่พี่ขานะคะจุด mark สีจุดแต้มสีเดิมยังอยู่เลยจ้ะพี่จ๋าเดิมของโรงงานนะคะ สายอะไรต่างๆนะไม่มีรอยหนูแทะนะคะไม่มีฉีกไม่มีขาดด้วยน้องคันนี้นะคะ น้ำมันเครื่องนะคะเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ให้นะคะพี่ผาก่อนที่จะปล่อยรถกับลูกค้าทุกท่านนะคะเราเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ให้นะจ๊ะในส่วนของแบตเตอรี่นะคะเช่นเดียวกันนะคะ ถ้ามันใกล้หมดอายุหรือยังไงนะคะเราก็เปลี่ยนใหม่ให้ในส่วนตรงนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะวางใจได้เลยนะอ่ะน็อตเดิมนะคะไม่ขยับเดิมๆของโรงงานนะสันเหลี่ยมคมนะคะเม็ดโอเม็ดอาร์ก็ยังอยู่ครบๆนะคะแล้วก็แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่แบบเดิมเช่นกันเลยค่ะพี่ขายังดูแบบใหม่ๆอยู่เลยนะยังดูแบบใหม่ๆอยู่เลยนะคะน้องคันนี้นะพี่พี่ขาสวยๆแบบนี้เลยนะสวยๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝาท้ายกันเลยนะคะไปดูในส่วนของฝาท้ายกันเลยนะพี่พี่ขา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝาท้ายน้องกันนี้เลยนะพี่ขานี่นะคะให้ดูตรงนี้ก่อนนะเดิมของโรงงานนะคะไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยค่ะพี่ขานะคะนี่ดูได้เลยนะจ๊ะกระจกไล่ฝ้าเดิมของโรงงานนะจ๊ะพี่จ๋านะคะน้องคันนี้นะคะป้ายแบรนด์โลโก้เดิมโรงงานด้วยนะคะไม่มีแตกไม่มีร้าวเช่นกันเลยนะจ๊ะน้องคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านหลังกันเลยนะคะ นี่นะคะโอ้โหภายในนะคะถือว่ากว้างขวางเลยนะพี่คะนะคะถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวดูในส่วนของตรงนี้กันเลยนะคะ นี่นะคะมีพร้อมเลยค่ะพี่นะคะอุปกรณ์อะไรนะคะมีพร้อมเลยนะคะพี่พี่ขานะคะแม่แรงก็ยังอยู่นะจ๊ะพี่จ๋านะคะเรามีให้นะคะนี่ในส่วนตรงนี้นะจ๊ะ ใส่ของวางของได้ปกติเลยค่ะพี่นะคะแล้วก็น็อตเดิมไม่ขยับนะคะเดิมๆของโรงงานเลยค่ะพี่ไม่มีรอยประจงรอยประแจนะนี่เลยนะคะเดิมๆเลยจ้ะพี่จ๋านะคะนี่เห็นไหมจ๊ะ ยังอยู่เดิมของโรงงานเลยนะน้องคันนี้นะพี่ขานะคะสปอยเลอร์นะจ๊ะสเกิร์ตก็มีมา อ่าสเกิร์ตไม่มีจ้ะพี่ขาขอโทษทีนะคะขออภัยทีนะคะนี่สปอยเลอร์สวยๆนะคะเสาวิทยุนะคะจะมาในรูปแบบของครีบฉลามมาแล้วนะจ๊ะน้องคันนี้นะ อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจรีบติดต่อหาฟ้ารีบโทรหาฟ้าได้เลยนะพี่นะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หรือพี่ๆนะคะท่านไหนนะสะดวกมาหาฟ้ามาหาได้เลยนะคะที่ร้านนะร้านเปิดบริการให้ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยค่ะพี่คะเปิดบริการให้ทุกวันไม่มีวันหยุดนะหรือพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่สะดวกมาหาฟ้าฟ้ามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะวิ่งเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านเลยค่ะพี่คะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะคะพี่พี่ขาเรามีเจ้าหน้าที่พร้อมทั่วไทยเลยค่ะพี่ขาไม่ว่าคุณพี่จะอยู่ที่ไหนนะคะใต้เหนือออกตกนะคะเรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ทุกที่เลยนะคะพี่พี่ขาแล้วก็ฟ้ามีบริการส่งรถสไลด์ถึงบ้านด้วยนะจ๊ะอ่ะสุดท้ายนี้นะคะหากฟ้าพูดผิดประการใดหรือให้ข้อมูลไม่ตรงนะพี่นะฟ้าขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามฟ้าด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของฟ้านะคะแล้วเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะ